นายสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาซึ่งลี้ภัยอยู่ในฝรั่งเศสโพสต์ข้อความเปิดโปงพฤติกรรมสมเด็จฮุนเซนโดยระบุว่าการออกมาโวยวายใส่ไทยไม่ใช่เรื่องรักชาติแต่เป็นเพราะกลัวระบบอำนาจที่พึ่งพาเงินจากอาชญากรรมข้ามชาติพังทลายหลังรัฐบาลไทยเดินหน้าไล่จัดการแก๊งไซเบอร์สแกมที่แฝงตัวอยู่ชายแดนกัมพูชาซึ่งกลุ่มเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญ ที่ค้ำบัลลังก์ให้ระบอบของฮุนเซนยืนอยู่ได้ นายสมรังสียังระบุว่ากลุ่มแก๊งเหล่านี้มีรายได้สูงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีหรือเกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี กัมพูชาโดยมีนักการเมืองและคนในครอบครัวฮุนเซนร่วมปกป้องผลประโยชน์ซึ่งเดิมรัฐบาลกัมพูชาเคยใช้รายได้จากทรัพยากรธรรมชาติและสัมปทานที่ดินแต่เมื่อระบบเต็มไปด้วยการทุจริตระบอบปกครองปัจจุบันจึงหันมาพึ่งพากลุ่มอาชญากรรมเป็นแหล่งรายได้หลักโดยย้ำว่าการไล่ปรับของรัฐบาลไทยเป็นการกระทบเส้นทางการเงินของระบอบฮุนเซนค่ะค่ะ การไล่ปราบของรัฐบาลไทยเป็นการกระทบเส้นทางการเงินของระบอบฮุนเซนโดยตรงฮุนเซนจึงพยายามใช้วาทกรรมชาตินิยมเบี่ยงเบนความสนใจและปลุกกระแสเกลียดไทยเพื่อสร้างฐานสนับสนุนย้อนให้เหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ฮุนเซนเคยใช้เรื่องนักแสดงไทยจุดชนวนจนเกิดจลาจลในพนมเปญและปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ใช้ข้อพิพาทปราสาทพระวิหารเพื่อกลบปัญหาในประเทศพร้อมระบุว่าขณะที่ฮุนเซนโจมตีไทยเสียงดังกลับเพิกเฉยต่อปัญหาดินแดนกับเวียดนามซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของฮุนเซนแม้ประชาชนกัมพูชาจะมีความกังวลแต่ฮุนเซนไม่เคยออกมาปกป้องเพราะไม่ต้องการกระทบต่อความสัมพันธ์กับเวียดนามในช่วงท้ายนายสมรังสียังได้สรุปว่าการโจมตีไทยของฮุนเซนไม่ได้เกี่ยวกับการปกป้องอธิปไตยของกัมพูชาแต่เป็นความพยายามรักษาเครือข่ายการเงินที่หล่อเลี้ยงอำนาจของตนเองพร้อมเรียกร้องให้ประชาคมโลกสนับสนุนการรื้อถอนเครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้แม้จะหมายถึงการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในพนมเปญก็ตาม